สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
ที่ดินเจ้าของขายเองนะคะ แปลงนี้นะคะอยู่ใกล้ตลาดน้ำโบราณบ้านต้นตาลด้วยค่ะทุกท่าน อยู่ที่หมู่แปดนะคะ ตำบลห้วยบง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรีค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ บ้านพร้อมที่ดินขนาด สอง ไร่กว่าค่ะ พร้อมเข้าพักอาศัยได้เลยนะคะ เจ้าของแถมเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วย พร้อมแอร์ด้วยนะคะ บ้านสวยอยู่ใกล้ตัวเมือง ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครค่ะ เข้าออกสะดวกอยู่ใกล้ถนนพหลโยธินนะคะ อากาศดีค่ะ พื้นที่กว้างเหมาะสำหรับการทำบ้านสวนและอยู่อาศัยนะคะ สี่ล้านสามแสนบาท ค่าโอนค่าภาษีคนละครึ่งค่ะ เจ้าของขายเอง สี่ห้องนอน สามห้องน้ำ แถมเฟอร์นิเจอร์ แถมแอร์พร้อมนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านและที่ดินอยู่ในจังหวัดสระบุรี ท่านสามารถติดต่อนัดชมแปลงนี้ได้นะคะ นัดล่วงหน้าค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลย ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ